กระถินแล้ว แต่ส้มตำ
ทำอะไรอยู่ครับ
เก็บกระถินครับ
กฐินนี่มีประโยชน์ยังไงครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยเก็บทำหาอะไรครับ
อ๋อ
เป็นผักพื้นบ้านใช่ไหมคะ
พื้นบ้านนะครับ โตได้ทุกที่เลยครับ บ้านไหนมีกินก็ โอเคครับกินกับส้มตำได้เลยนะเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนครับ
ตอนนี้นะคะเขากำลังจะเดินไปเก็บมะนาวกันนะคะ
เอาไม่ไกลจังอ่ะ
<laughs> นี่นะคะที่บ้านเรานะคะก็ปลูกผักกินเองนะคะ ก็มีนี่มะนาวค่ะ
เลือกก่อนไม่รู้เอาลูกที่มันใช้ได้
นี่นะคะมะนาวเต็มเลยนี่
เอาสองลูกพอเพราะเราตำแค่ ครบ มาที่เข้าบ้าน
ไป วันนี้ฝนแรงมากเลยนะคะไอ้ไม่ใช่ฝนค่ะลม ไป
นี่นะครับกำลังตำพริกกับ กระเทียมนะครับ นี่ครับ จะมาลองสูตรน้ำปลาร้าอ้อนทานฟอเดอร์ Channel นะครับเนี่ย นี่ เสียงครก เผ็ดเผ็ดเผ็ดไม่เผ็ดไม่รู้ต้องลองชิม ใส่น้ำปลาร้าเลยเหรอครับ เนี่ย ไม่พูดด้วยซะด้วย นี่ครับ ก็จะไม่มีอะไรครับมีเส้นมะละกอนะครับ น้ำปลาร้า ใส่เยอะ แซ่บ อะไรอ่ะ
น้ำมะขามเปียก
นี่ แล้วต้องมีเสียง ครับให้น้องสาวตามให้กินนะครับวันนี้ จริงๆเนาะ
ไม่
น้ำปลาร้าต้มนะคะ
ยังไง มันคิดว่ามันหวานอยู่แล้ว
ออกหวานหวาน
อันนี้นะคะถ้าจะเอาน้ำปลาร้าต้มของ
เอาพี่อ้อน
ทานฟอเดอร์นะคะมา
น้อยปิดไฟ
ใช้ทำส้มตำนะคะไม่ต้องเติมน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ
อ๋อ สุดที่ไหนเนี่ย นี่มันจะออกหวานนะซึ่งมะละกอเหลืองๆด้วย
ใช่ น้ำปลาหน่อย
อ่ะ
ต้องกินอะไร
ยังไงวะ ออกยังไงวะเนี่ย
เสร็จยังเนี่ย
ยังจ้ะตอนนี้เขาถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นี่นะคะน้ำปลาร้าต้ม
ครับน้ำปลาร้าครับ
อันนี้ถ้าอยากทำไปดูได้ช่อง
ทานฟอเดอร์ Channel นะครับ
ใช่
ลืมบอกไปเมื่อกี้ใส่น้ำตาลไปด้วย
อืม
ช้อนอยู่ไหน
เขาตัด skinhead เลย อากูบอกให้ตัดกู skinhead ตอนนี้ผมตัดไม่เข้า
หวานไหม
หวานวะ
อืม
นี่นะคะ ตอนนี้ก็หน้าตามันเป็นแบบนี้นะคะ
ครกน้ำด้วยไง
ก็มีอันนี้รองอยู่เนี่ย
เยอะจังอะ
เอาหวีมาดิ โต๊ะอะ ในบ้าน
อย่างซะเลยค่ะ
นี่นะครับ นี่
อืม
ส้มตำแบบบ้านๆสูตรปลาร้าแซ่บ
ไปชิมกันค่ะ แล้วนี่นะคะเราก็ทำเสร็จแล้วไปชิมกันเลย
ๆนี่ครับส้มตำนะครับ ก็โอเคอยู่นะเนี่ย แซ่บเหมือนกันนะครับ
น้ำปลาร้าเจ้าของอะนะ
อือหือ
อร่อยมาก
เคี้ยว นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
โทรหาวันนี้ล่ะ โทรหาก่อนเลย จะพาไป ก็ปรุงตอนแรกก็จะไถอยู่แล้ว
อืม
ปรุงให้ตัด skinhead เราโทรไปหาแล้วไม่ว่าง
โอเค โอเคครับ